สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ยอดเซียนจิมมี่นะครับ มาถึงจังหวัดมหาสารคาม นี่ วันนี้ครับทุกคนนะครับ สมาชิกนะครับมาดูนะครับโอ้โห วันนี้มาดูผลิตภัณฑ์ครับของ จังหวัดมหาสารคามนะครับดูดิครับโอ้โหวันนี้ นะฮะ นะครับวันนี้โอ้โห สวยสวย สวยสวยทั้งนั้นเลยดูครับนี่ วันนี้ยอดเซียนจิมมี่มาครับ นะครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับดูผลิตเชื่อไหมครับ ใบละ250กว่าบาทครับ
นี่ผมฝากให้คุณครูอันนี้ผมไปพื้นที่แล้วชาวบ้านทำ
ครับ สวัสดีครับท่านผอ.
แถวบ้านแพง
นะครับ นี่ครับ วันนี้ท่านผอ.ขอบคุณมากครับ
ฝากให้คุณครู
นะครับ วันนี้ยอดเซียนจิมมี่มานะครับดูเลยครับ นะฮะดู เชื่อไหมครับใบอย่างนี้250 บาทโอ้โห หาที่ไหนครับศิลปะนะครับ ดูครับ ยอดเซียนจิมมี่ช้อปปิ้งให้เมียครับ2 ใบ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับสวยไหมครับ ฮะ นี่ครับ <coughs> นี่ฮะ นี่ครับ ผลงานนะครับของจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอท็อปนะครับโอท็อป นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจครับเห็นไหมครับ พวงกุญแจ นะ วันนี้ ยอดเซียนจิมมี่นะครับมาทำงานกับพี่ชายครับมาโรงงานโอท็อปนะครับ นะฮะดูครับกระเป๋า เยอะแยะเลยฮะกระเป๋าเนี่ย ใบละ250นะฮะ กระเป๋าใบเท่าไหร่นะฮะ
ใบละ259ค่ะ
259เองนะครับดูดิครับ นะฮะ เห็นไหมสวยข้างในก็สวย
ได้แล้วค่ะ
ข้างในสวยถ้าไหนโชว์ข้างโชว์ข้างในนะฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวโชว์ข้างในให้
โชว์สีฟ้าก็ได้ใบสีฟ้า นะฮะโอ้นี่ สาวๆมหาสารคามก็น่ารักนะครับ
ค่ะอันนี้ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะเปิดเข้ามาด้านในก็จะเป็น2ช่องนะคะ
นะฮะ
มีช่องเล็กด้วยนะคะที่จะเป็นซิปนะคะใส่ของมีค่าตรงนี้ก็ได้
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นสายสะพายนะคะถ้าชอบสะพายนะคะก็สามารถ ใส่สายสะพายได้เลยแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ถือแบบนี้ได้สวยเช่นกันค่ะสวยคนละแบบค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบหรือว่าถนัดค่ะ
โอ้โห แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ
ใช่
นะฮะ
นี่ก็จะเป็นสายสะพายนะคะ มีสายสะพายให้ด้วยค่ะ
เห็นไหมมีสายสะพาย
สายสะพายปรับสามารถปรับได้นะคะ ถ้าชอบ
อ่า
ยาวก็สามารถปรับยาวได้ค่ะ ดีสวยมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนัง PU นะคะ
นี่ส่งเคอรี่ป่ะส่งเคอรี่ป่ะ
ประดับ ส่งได้ค่ะ
ส่งได้นะฮะส่งได้ส่งเคอรี่ได้นะครับ
ค่ะ สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้
ท่านใด อ่า สนใจนะครับเบอร์ทิ้งเบอร์ไว้เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ก็ สามารถฝากติดตามเพจนะคะมหาสารคามโอท็อปทูเดย์นะคะ พิมพ์มอม้าสระอาหอหีบสระอานะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็
อ่าฮะ
มหาสารคามโอท็อปทูเดย์ค่ะโอท็อปก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถ search เข้าไปได้ที่นั่นนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อสินค้าโอท็อปของชาวจังหวัดมหาสารคามได้ที่เพจนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆนะคะ
อ่าฮะ
ก็สามารถเข้าไปดูไปชมได้นะคะ มีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคลิปวิดีโอท่องเที่ยวนะคะโอท็อปนวัดวิถีด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับโอ้
ขอบคุณค่ะ
นะครับ นะครับทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับก็ ไปดูได้ที่โอท็อปนะครับของมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
รับรองนะครับมีแต่ถูกใจทั้งนั้นเลยดูกระเป๋าเนี่ยใบละ200กว่าบาทผมโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าใบละพันกว่าบาท อันนี้200กว่าบาทผมซื้อ2ใบเลย
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ ฮะยังมีของอย่างอื่นที่แบบว่า เหลือเชื่อนะครับคิดว่าแพงครับแต่ไม่แพงครับ
ค่ะใส่ถุงแล้วนะคะ
นะครับ ครับ นะครับติดตามได้นะครับติดตามได้ครับว่ายอดเซียนจิมมี่สัญจรนะครับว่าไปไหนไปนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่า เล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆครับ สิ่งที่แบบว่าทุกคน เขาเรียกว่า สินค้าท้องถิ่นนะครับสินค้าท้องถิ่น ดูสินค้าชุมชนและท้องถิ่นนะครับเครือข่ายจังหวัดมหาสารคามครับโอท็อปนะครับ วันนี้มาถึงแหล่งเลยนะครับ ท่านใดชอบก็ติดต่อได้นะครับแล้วก็มีการส่งเคอรี่มีอะไรนะครับก็ เอาซื้อไว้ฝาก แฟนๆหรือ ซื้อไว้ใช้เองก็ได้ครับ นะฮะ นั้น แค่นี้ก่อนนะครับนั้นยอดเซียนจิมมี่ bye bye ครับ bye bye ครับสวัสดีครับ